เสียงจากตรงไหนนะครับ
อ่ะพี่สิงห์พูดถึงเรียกว่าการแสดงเนาะเขาเรียกว่ากลับมาอีกใน part ของซีรีส์
ครับผม
เออความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจนะครับ เหมือนคือสิงห์วางตัวเองไว้อยู่แล้วว่าเราอยากทำงานอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม เราอยากทำงานที่มันมี character ที่มันเวลาเราทำงานแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกกับการทำงานของเรา เพราะสิงห์มันเป็นคนที่เบื่อง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นอะไรอยู่แบบเดิมๆวนอยู่อะไรเดิมๆมันมีความว่า มันเหมือนหมด passion แล้วพอมีเรื่องเจนนี่กลางวันขาวกลางคืนขาวติดต่อมา คือสิงห์รู้จักเรื่องนี้อยู่แล้ว แทบจะเรียกได้ว่ารับทันทีเลยอะครับ เพราะว่า มันก็ไม่เคยเล่นแตะจุดของคำว่า comedy ขนาดนี้มาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ไหนจะต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงอีกใส่วิกต้องปลอมตัวต้องทำนู่นทำนี่ที่แบบว่าเราไม่เคยทำก็เลยแบบโอ้โห เรื่องนี้แหละตอบโจทย์สิ่งที่เราตามหา
ท้าทายอีก part การหนึ่งการแสดงหนึ่งของเราอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม
เรียกว่าอ่ะแล้วก่อนหน้านี้เรียกว่าพักเขาเรียกว่าพักไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างสำหรับเนี้ยหลายๆรอบเลย
พักไปเที่ยว
ไปเที่ยวด้วยไปทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็ช่วงนี้มีไปทำงานที่ญี่ปุ่นบ่อยมากครับผม
อืม
นี่เดี๋ยวก็จะไปอีกแล้ว อีกไม่กี่วันก็ไปแล้วครับผม
หลงใหลอะไรที่นู่นจังเลยตอนนี้
อ่า หนึ่งน่าจะเป็นคือปกติผมเป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ได้ขอให้ได้เที่ยว <laughs> ขอให้ได้เที่ยวแบบเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยเราจะ enjoy แต่ช่วงพอดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางเอเจนซี่ของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาติดต่อทำงานมาทางเราค่อนข้างบ่อยพอดีครับผม
คือเหมือนมันเป็นงานที่ค้างมาจากช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับผมมันถูกค้างมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันครับผม
อ่ะพูดถึง part ที่ล่าสุดเราไปแล้วไป fan meet ไปอะไรมาอย่างเงี้ยแฟนๆให้การตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยเออความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับเป็น fan meet ครั้งแรกหลังจากผ่านมา 2-3 ปีในช่วงสถานการณ์โควิดก็ เกร็งนะ เหมือนแบบเราเหมือนผมไม่ได้เจอแฟนๆค่อนข้างนานมากพอสมควรแล้วพอกลับไปเจออีกครั้งก็รู้สึกว่า เออเราเหมือนมันห่างหายไปนานแล้วเราก็แบบ เริ่มแบบเกร็งเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้วก็ ตื้นตันเหมือนกันตื้นตันจริงๆพอถึงเวลาจุดนั้นจริงๆพอไม่ได้เจอนานๆแล้วพอกลับไปเจอกันอีกครั้งบนเวทีแบบ มันค่อนข้างตื้นตันพูดอะไรไม่ออก
เหมือนแฟนๆมารอเซอร์ไพรส์มารอรับเราเยอะมากตอนนั้นเห็นบอกว่าตกใจเลย
ที่ญี่ปุ่นไม่เขาจะไม่ค่อยแบบว่ามารับเยอะขนาดนั้นครับเขาจะมาแบบเป็นตัวแทนเขาส่งตัวแทนมาแล้วก็แบบว่ามีดอกไม้ช่อหนึ่งอะไรเงี้ยครับจะมากแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าพอถึงเวลาขึ้น
อืม อ่า
งาน fan meet อะไรเงี้ยก็จะแบบมากันเต็ม
แล้วโปรเจกต์ต่อไปที่เตรียมจะไปเนี่ยเออเป็นโปรเจกต์อะไรต่อ
ยังเป็นความลับอยู่เลยครับ
อ่า
ใช่ก็คือเนี่ยอีกไม่กี่วันก็บินไปญี่ปุ่นอีกรอบแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็นความลับอยู่
ก็เดี๋ยวให้ไปรอติดตามกันเนาะ
รอติดตามครับน่าจะ ถ้าอย่างไวที่สุดเนี่ยก็น่าจะสิ้นปีนี้ ถ้าช้าก็ ต้นปีหน้า
อีกไม่กี่เดือนเลย2-3 เดือนเอง
ใช่อีกไม่กี่เดือนเองใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเหมือนที่เราเรียกว่าไปคอนเสิร์ตกับพี่คริส
ครับผม
เออด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนมันมีแบบว่าประกาศออกมา
LOL เหรอครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยทำแบบแฟนๆก็เลยแบบว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
นิดนึง <chuckles> ประกาศ
เหมือนเราขอก็เรียกว่าคริสสิง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ที่เข้าใจกันคือ
อืม
เหมือนกับว่าใน part ของคอนเสิร์ตใหญ่ที่ในสเกลใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อืม อืม
โอกาสที่เราจะเข้ามาขึ้นมาแบบจัดคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะยากแล้วเราสื่อกันแบบนี้มากกว่าแต่ว่างานอื่นๆเรายังทำงานด้วยกันตามปกติอยู่เลยอย่างล่าสุดก็เพิ่งจะไปงานอีเวนต์ด้วยกันมาแล้วก็ยังคุยกันตามปกติไม่มีอะไรเลย
อืม อืม เออแฟนๆก็คือตอนแรกแบบว่าตกใจไงแบบเหมือนตีความผิดแบบว่าเฮ้ยคริสสิงอะไรอย่างเงี้ยคริสสิงจะต้องไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่า ยังอยู่ยังไปไหนอ่ะ
เออเราอยากจะอธิบายยังไง
ไม่แล้วก็เหมือนกับว่า อย่างที่บอกครับเหมือนแบบว่า way ในการทำงานค่อนข้างแยกกันไปมากกว่าคือสิงห์อะจะไปเน้นโฟกัสเรื่องการแสดงมากขึ้นในขณะที่คริสเนี่ยใจเขารักของรักการเป็นศิลปินอยู่แล้วเขาบอกผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาอยากเป็นนักร้อง วันนี้ที่เขาแบบได้เล่นละครเวทีได้ไป way การที่เป็นนักร้องมากขึ้นเพราะงั้น way ในการทำงานของเราบางทีมันก็จะฉีกออกไป การขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ในระดับ scale Impact อะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้มีโอกาสเยอะมากขนาดเมื่อก่อนแล้วอะไรแบบนี้เราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำเวทีนั้นให้เป็นเวทีที่มันแบบ
สร้าง
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ความทรงจำความประทับใจกับแฟน
ใช่เราอยากทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดเท่านั้นเอง
ๆเออแล้ววันนั้นน้องก็คือเสียน้ำตาหนักมากเลยอย่างเงี้ยโอ้เราตกใจไหม
ใช่ก็เหมือนแบบนั่งคุยกันเหมือนนั่งคุยกันหลังเวทีอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยพี่เราคงไม่ได้ขึ้นแบบคอนเสิร์ตระดับเนี้ย
เออ เออเออ
บ่อยๆอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องทำงานของตัวเองแล้วก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะจะมีโอกาสแบบ คือถ้า ไม่ได้เป็นแบบ นักร้องระดับแบบ นักร้องแบบนักร้องตัวเต็งเลยจริงๆอะไรเงี้ยการที่จะมีจัดคอนเสิร์ตที่
เออเออ
Impact Arena ได้เนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยมากใช่มันยากมาก
มันยากโอกาสมันยากเลย อยากจะชี้แจงอะไรแฟนๆบางทีแฟนๆอาจจะเข้าใจผิดกันไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ชี้แจงอะไรอ่ะก็ยังอยู่ <chuckles> ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่เมื่อวันก่อนเองใช่ทำงานด้วยกันอยู่เลยแล้ว
สบายใจได้เนาะ เออ
ก็ยังเล่นเกมด้วยกันอยู่
อ่ะ
ทุกวัน
ทิ้งท้ายนิดนึงเรื่องสุขภาพของพี่สิงห์ตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคไหม
สุขภาพผมทำไมเหรอครับ อ๋อสุขภาพดีครับสุขภาพดีตื่นมาวิ่งถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ทำงานก็วิ่งชั่วโมงหนึ่ง
เออ เพราะช่วงนี้ตอนหลังๆมาเห็นฟิตเยอะขึ้นฟิตเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จะ ใช่คือผมอะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ผอมที่มีพุง
อืม
ผมก็เลยหลังๆมาก็เริ่มแบบ cardio หนักขึ้นทุกคนทักว่าตอนนี้เหมือนผมผอมลงจริงๆผมไม่ได้ผอมลงผมแค่ หุ่นนะเท่าเดิมแต่ว่าเหมือนแบบ cardio บ่อยขึ้นอาทิตย์ละ3-4วันจนมันแบบมันเหลือแต่แบบมวล ที่มันแบบ lean
คือให้ body มันชัดขึ้น
body มันชัดขึ้นครับแต่ว่าน้ำหนักเท่าเดิม
โอเค โอเคนะ
ไม่ได้ผอมลงสุขภาพยังดีอยู่ครับผม
ยังแข็งแรง
ใช่ยังวิ่งได้ชั่วโมงหนึ่งอยู่ครับผมปอดก็ยังดีอยู่
<laughs> เออหัวใจก็ยังดีนะ
หัวใจก็ยังมีอยู่ครับผมยังไม่ได้ให้ใคร
เออ <laughs> โอเค
อันนี้ขายของไปเลย
โอเคอ่ะ insert นะ